สอนท่านจงงนะครับ จำเชือด้ขีนมาโดนเลี้ยสรตุงับบอลตอกมาแยกสัพพุนนะครับจำบอกตห้ไีเรื่องตัวนี้พิจารณากรรมการะมาประาวันนีะถลิ่าวาจุเป็นนรตุงวาจเป็นแอดกับเป็นพ้อมกันกัดนั้นกัดตุปกรจัยออกมาคุย

ขับไปครบปดะเดีลยเด้ออมามาองร้้าวยอดนั่นะครับผมจารัเสุดทยเที่ยวตานะครับรอบนะครับจะเป็นไคือทอดบ้านนะครับไฟทั้งบ้านทอดหลอดขับไปครับประเดี๋ยเ้มนครับเบื่งกัน ับไปลองได้ด้วเด้อภาว่าการขึ้นไฟเราไปล่ำดาบนะครับเป็นลองนะครับวันนี้สราชวงศ์การเดินทางเป็นลองรออรครับบอกร,รื่นขอบีปปต,ต้นบดีนะครับยอดเต้านะครับเต้ายอดเอ,อขอเบิ่งองศากล่องน,นะครับลูกทัานสองสอราชวงศ์องศาบ่สูงนะครับพี่น้องโโหลเย น่าจะเป็นน้องไฟแพรนะครับพี่น,น้องสำหรับสอราะชิว่งในมือน,นีนะครับณลนะน้องยางนะครับฮะตามลงมาปึ้งสามร้อยพอดี สามพอดีนะครับสอาชจบงสามร้อพอดี